เมื่อวานในการประชุมกมธ.ความมั่นคงนะครับที่มีคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยเป็นประธานนะครับก็มีการเชิญคุณธรรมนัสคุณนฤมลนะครับแล้วก็คุณชัยชนกเนี่ยเข้ามาให้ข้อมูลเรื่องของความสัมพันธ์นะครับกับนายเบนสมิธแล้วก็ส่วนของคุณชัยชนกก็คือการที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยออกมาระบุว่ามีการจะให้เงินเนี่ย40
อืม ค่ะ
ล้านบาทต่อเดือน
ติดสินบนท่าน
เพื่อแลกกับการไม่จับกุมเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เนี่ยเมื่อวานทั้ง3คนไม่ได้มาให้ข้อมูลนะครับที่กมธ.ความมั่นคงนะครับเมื่อวานในคุณรังสิมันต์โรมนะครับสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยการปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ชาติของสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็ออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าเมื่อวานเนี่ยมันมีการประชุมเนี่ยหลายหัวข้อด้วยกันแต่ว่าหัวข้อหลักๆก็คือเกี่ยวข้องกับนายเบนจามินมาเออร์เบอร์เกอร์หรือว่านายเบนสมิธและแก๊งคอลเซ็นเตอร์เมื่อวานก็มีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคุณผู้ชมครับก็จะมีทั้งตำรวจนะครับ
ค่ะ
DSI เนี่ยเข้ามาพูดคุยกันนะครับซึ่งวาระเมื่อวานเนี่ยมันก็จะมีชื่อของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมทั้งคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ทางกมธ.เนี่ยทำหนังสือเชิญไปนะครับเพื่อที่จะมาให้ข้อมูลเรื่องนี้ว่ามีความสัมพันธ์มีความเกี่ยวข้องกับนายเบนสมิธหรือไม่อย่างไรสรุปว่าเมื่อวานเนี่ยทั้งสองท่านได้มีการส่งหนังสือชี้แจงมาว่าติดภารกิจนะครับ
ค่ะ
ลงพื้นที่ต่างจังหวัดไม่สามารถที่จะมาให้ข้อมูลกับทางกมธ.ความมั่นคงได้ขณะที่คุณชัยชนกชิดชอบครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีเนี่ยที่มี ข้อมูลว่าถูกเสนอเงินเนี่ย ให้แลกกับการไม่จับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์เดือนละ40 ล้านบาทเนี่ยเมื่อวานคุณชัยชนกเนี่ยก็ส่งหนังสือมาว่าไม่สะดวกที่จะเดินทางมาโดยให้ข้อมูลนะครับว่าได้ให้ข้อมูลเรื่องนี้กับทางตำรวจไปแล้วและจะไม่มาตอบคำถามในกมธ.ความมั่นคงด้วยซึ่งหลังจากที่ทั้ง3ท่านเนี่ยไม่ได้มาตามที่ส่งหนังสือเชิญไป คุณรังสิมันต์โรมก็บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการเชิญทั้ง3ท่านเนี่ยมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับก็คือครั้งแรกเนี่ยถ้าไม่มาก็อาจจะเป็นไปได้ว่าติดภารกิจนู่นนั่นนี่แต่ครั้งที่2ถ้าหากส่งหนังสือเชิญไปอีกถ้ายังไม่มาอีกก็จะต้องมีคำตอบที่ดีให้กับทางกมธ.ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่มาอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณรังสิมันต์โรมพยายามจะสื่อก็คือจะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเพราะเมื่อวานเนี่ยมีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่พอจะให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับนายเบนสมิธเนี่ย
อืม ค่ะ
มาให้ข้อมูลได้แต่ว่าก็จะต้องฟังข้อมูลจากทางคุณธรรมนัสด้วยเนี่ยนะฮะ
อ้อ ใช่ คือเมื่อวานนี้คุณธรรมนัสไม่มาแต่ส่งคุณธนดลมา มีความพยายามบอกว่านายเบนสมิธเนี่ยเป็นคนละคนกันกับนายเบนจามินเมาเออร์เบอร์เกอร์
ใช่ ใช่เมื่อวานผู้สื่อข่าวไปถามคุณรังสิมันต์โรมไงคุณรังสิมันต์โรมก็บอกว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ยที่ก่อนหน้านี้คุณธรรมนัสออกมาให้ข้อมูลใช่ไหมก็อาจจะเป็นไปได้ว่า
คือ
คือถ้าไปตรวจสอบเรื่องนี้ดีๆเนี่ยตัวเองเคยอภิปรายในสภาเนี่ยหลายต่อหลายครั้งแล้วก็เข้าใจว่าทางท่านธรรมนัสเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูเนื้อหาเต็มๆที่ตัวเองเนี่ยไปอภิปรายเพราะว่าถ้าไปดูดีๆเนี่ยมันจะมีบริษัทมันจะมีรายชื่อที่เกี่ยวข้องกับนายเบนสมิธ คุณโรมย้ำนะครับว่าบางครั้งเนี่ยอย่าไปคิดว่าชื่อที่มันแตกต่างกันมันจะไม่ใช่คนคนเดียวกันไอ้กลุ่มคนที่จะมาต้มตุ๋นคนเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมีรายชื่อหรือว่าตัวละครที่เป็นตัวจริงเสมอไปเดี๋ยวลองไปฟังเสียงคุณโรมช่วงนี้กันหน่อยนะฮะ
คือถ้าทีมงานของคุณธรรมนัส นะครับไปตรวจสอบเรื่องนี้ดีๆมันจะเจอชื่อของบริษัทหนึ่ง เอาจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ผมอยู่อภิปรายแต่ผมไม่เข้าใจว่าเขาคงไม่ได้ดูข่าวเต็มนะ คือมันมีบริษัทที่ชื่อว่า Berger Security ลองไปสอบลองไปดูข้อมูลเรื่องนี้นะฮะ แล้วคุณจะเห็นว่ามันมีความเชื่อมโยงหลายๆอย่างที่มันปรากฏอยู่แล้วมันเป็นร่องรอยที่สำคัญ New Zealand Herald นะฮะ และไม่ใช่แค่อันนี้นะมันมีนักธุรกิจ ไม่ใช่นักธุรกิจเขาเรียกว่าเป็น โบรกเกอร์เนี่ย ข้อมูลหลายๆอย่างที่มันปรากฏออกมาเนี่ยมันยืนยันและมันลิงก์ไปในลักษณะแบบนี้ บางครั้งเนี่ยเราอย่าไปคิดว่าอย่าไปดูแค่ว่าชื่อมันไม่เหมือนกันแล้วมันเป็นคนละคน อย่าไปคิดว่าบริษัทที่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต้มตุ๋นคนเนี่ยมันจะต้องมีตัวละครจริงๆคนพวกนี้ไม่โง่คนพวกนี้มีวิธีการ ในการที่จะทำให้เราเชื่อและหลอกเงินจากพวกเราไป จริงๆเนี่ยผมไปเจอข้อมูลมาเพิ่มเติมอีกแต่เดี๋ยวผมขอ confirm ในนี้นิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องเทียนเทียนเวนเจอร์แล้วผมคิดว่าเรื่องนี้ มันจะได้สะท้อนให้เห็นว่ากระบวนการทางกฎหมายเนี่ยมีปัญหามากเอาง่ายๆอย่างนี้ เทียนเทียนเวนเจอร์เนี่ยนะครับ ทางกลต.มีการ ดำเนินคดีและแจ้งความอะไรต่างๆเนี่ย เท่าที่ผมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยอยู่ในชั้นอัยการตั้งแต่ปี64ปีนี้68นะฮะ4ปีแล้วไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยเกิดอะไรขึ้น
คือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณธรรมนัสกับนายเบนจามินเมาเออร์เบอร์เกอร์หรือบางคนจะเรียกเบนสมิธเนี่ยคนที่ยืนยันเสียงดังเป็นบ้านเป็นหมอว่ารู้ความสัมพันธ์ดีที่สุด ก็คือคนนี้ค่ะคุณธนดลสุวรรณฤทธิ์เขาเป็นทีมที่ปรึกษาของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่เมื่อวานนี้เนี่ยคือเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินเนี่ยเป็นเสียงให้สัมภาษณ์ของคุณโรมในช่วงก่อนจะเข้าไปประชุมกรรมาธิการ
ครับ
ซึ่งคุณธนดลเนี่ยก็มารอนะหวังว่าจะได้เข้าไปหวังว่าจะได้เป็นตัวแทนเข้าไปชี้แจงแทนคุณธรรมนัสแต่
เพราะได้รับมอบหมายมาใช่ไหม
ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปรอนานกว่า 40 นาทีค่ะก็ไม่ได้มีการเข้าไปแต่ในท้ายที่สุดก็คือให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนยืนยันว่ากรณีของนายเบนจามินมาเออร์เบอร์เกอร์กับเบนสมิธเนี่ยเป็นคนละคนกันเพราะฉะนั้นไม่อยากให้มีการออกมาพูดเดี๋ยวจะเกิดเป็นความเสียหาย
มันจะชื่อว่าอีกคนนึงก็คือชื่อว่าเบนเบอร์เจอร์
คือมันมีช็อตหลายจังหวะ ใช่มีหลายจังหวะเมื่อวานนี้ที่คุณธนดลเนี่ยเจอกับคุณรังสิมันต์โรมในช่วงจังหวะที่คุณรังสิมันต์โรมไม่ได้จะมาเจอด้วยนะแต่เขาเหมือนออกมาจากห้องประชุมพอดีก็ไปช่วงที่คุยกันแล้วก็คือมีการพูดถึงว่าครั้งหน้าเนี่ยขอให้ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเข้ามาในการชี้แจงด้วยตัวเองค่ะ
เป็นคนละคนกัน